ขอบใจเลยมูกขอบใจที่มาหากันเนื้อโอเคขอบใจเลยมูกที่มาหาคิดใอพ่อขอบนจพ่อหนึ่งขนาดเลยอ่านี่ก็เป็นสาวๆนะทุกคนเนาะสาวลาวเลยทุกคนมีต่คนังน,น,นะขนาดนี้กรไดายเลยนะทุกคนเนาะติดแหง ครับสวัสดีสวัสดีทุกคนตอนฮับเข้าสู่ซองมุกดาสาวเสียงขววงชาแนลส่งวับคลิปวิดีโอนี้เนาะมุกดาจะพาทุกคนมาเบิงพิธีฮับใบป,ประกาศยูทีโมโซหรือว่ามหาวิทยายลัยแห่งซาร์ของอยูทีสอบปปลาวสึงว่าเป็นอีกหนึ่งคณะเนาะที่ พื่อฮับใบประกาศเมือนี้ซ่งว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูที่ว่าเขาเจ้าฮับใบประกาศกัน,กนเนาะทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศนักศึกษาลาวที่ฮับใบประกาศอยู่มอชอ,อยู่ที่นครหลวงแยงจัทน์พร้อมๆกับมุกดากันเลยเนาะทุกคนใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแซรกกดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับมุกดาช h a n แนลเดอร์ไปไปเบิ่งพร้อมๆกันตอนนี้คนกำลงัลงล่งไหลกันมาหลายเลยเนาะทุกคนบพว่าจะเป็น คือมื้อนี้จะมี2 3สคณะทีว่าฮับไปประกาศเนาะมูดากับมาร่วมยินดีกับทางาน้องสาวแล้วก็ทางครูบาหนาเนาะทุกคนเนาะไปน้ากันเลิตัวนี้กะซีมออเห้กับน้องสาวเนาะและตัวนี้กะซีมอบให้กับน้องสายเนาะน้องสายทีว่าเป็นครูบานะจ๊ะทุกคนเย้อันนี้ก็เป็นของขวัญรับไปประกาศส่วนหลายเพื่อนก็นจะขายดอกไม้อยู่ตามริมทางเนาะ เพราะว่าเพื่อจะบบให้เข้ามาขายอยู่ทางในเพราะว่ามันจะคนหลายะนะแต่ว่าการมาดอกไม้อยู่ริมทางแล้วจะหลายโดยเฉพาะมันเรียบตามแคมทางมา้านี่คือยาวเลยก็จ้าขายดอกไม้นะอุย้ยอยากได้เด้จักโซสองโซสินะการที่อับใบประกาศเนะอยู่ที่คณะสังคมเลยทุกคน แล้วก็ลดกระหลายแหงตอนนี้กําลังลังหลายกันมาคนกําลังหลายเนาะมาตอนเมื่อกี้ยังโบหลายอยู่แล้วมาตอนนี้เริ่มหลายแล้วคือนักศึกษาสุดนี้นะจะโบหลายทอกับสุดก้อนเนาะนองจากจว่านักศึกษาเราที่วัคาตาเจ้าเฮียนเนาะส่วนหลายเ็นก็ลดหน่อยถอยลงอะไรทุกคนต่างแต่ว่า,าบางคณะเนาะคนก็จะหลายแล้วก็บางคณะคนก็จะโบหลายเนาะทุกคนเนาะ ขึ้นอยู่กับขณะนั้นนําว่าคนจะมักเฮียนโบสิ่นะแต่ว่าขณะนี้จะเป็นขณะสังคมขณะสังคมก็จะเป็นแบบว่าสังคมสงเคราะห์อบอพวกเหียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อย่างต่างๆเนาคนก็จะโบหลายโทรกับคณะเศรษฐศาสตร์อย่างต่างๆนี่นะทุกคนรู้มันเป็นยงเป็นทั้งทย ส่วนหลายการมาหับกระอบกระับรยากาอดูทีหมอชอนะครอบครัวยอย่างต่างเนะทุกคนเนาะ รถหันเลี้ยนแต่แตทางเข้าจนหดจั่มอดทางเลยสินะทุกคนจะแบบเลี้ยนอีหลีคนหลายแหงขนาดว่านักศึกษารถลงแล้วคนยังหลายอยู่นะทุกคนเนาะคันวาตอนนั้นนี่คนแหงคือสิหลายคนนี่เนาะแต่ว่ายุคดาทยุคที่ว่ามุกดาฮะไปประกาศเป็นยุคโควิดเนาะทุกคนเนาะก็จะบ่ค่อยมีภาพบรรยากาศแบบนี้เพื่อให้เบิ่งยูทาง ด้านหน้าเนาะอันนี้ก็เป็นสาวๆเนาะทุกคนเนาะสาวลาวเด้อทุกคนมีแต่คนงามๆขณะนี้ก็ได้ทุกคนสาวขณะสังคมมันบ่ยียนภาควิชาได้ผู้ิชาสารสนเทศอ๋อจบแล้วดีใจน้ำเดอ้อสาวลาวน,นี่นี่ แล้วทุกคนบาเจีมเขามีแนวอันให้แล้วว่ามาสิท้ายหูบให้ใครบอกโงเงินนี่อย่างซีเนาะชีว่าคุณรับใบพบว่าดอกไม้กับยานว่าดอกไม้เล้ววลวมันสีบ์บ่อน,นั้นเนะทุกคนเนะ นีกาเป็นอีกหนึ่งคณะคือกัดเนาะทุกคนเนาะที่ว่าคนทับไปสว่หลายมันจะไปเซนเอาเน,นาะหลังจากนั้นก็ออกมาจากซีนะทุกคนมูดากะหาก็กินนั้น ข่าหฮองกงเนาะเพราะว่าตอนเช้ายัางบริสิทข่าจะนอตอนนี้นะกำลังหาน้องพลอยอยู่เนาะพลอยพะลิ้นชื่อ่ามมุดา่าไปหับเพื่อนในมือน,น,น้่นเนาะมอนี่น้องเฮียนจบแล้วทุกคนแล้วเอามาถ่าบึงเพื่อนนํากันเนาะสึะ่งว่ามุดากันยังกำลังติดตอ่อหาน้องอยู่เพราะว่าคนหลายแหงเนาะคนหลายแหงแบบนี้มันติดตอ่อบ่ได้นนางน่าจะนิดบ่ได้อย่างนี้ได้เนาะทุกคนมันรุ่นกันว่าจะพ่อกันบ่ อยู่ทางด้านหลังของมุกดาเนี่ก็เมนคนเนาะเึิงว่ารถติดแหงตอนนี้มาตั้งแต่แถวโมอโซแถวมหาาลรยแหงชาดขึ้นมานี่เมนรถติดหมดเลยเนาะุกคนเนาะติดแหงแตอนนี้นี่อันนี้ก็เมนบรรยากาศเนาะรถทานในการหับใบยอย่างต่างๆ่างกคนเนาะเพราะว่าจะเปลี่ยนทางแบบ บางคนก็นมาเป็นครอบเป็นครัวเป็นพอ่อเป็นแม่เป็นไอเป็นน้องสยงีเนาะทุกคนเนาะนี่ทุกคนกําลังข้ามทางข้ามจากซ้ายไปหาขวานะทุกคนแล้วรถกระติดหลายแหง้งเนาะตอนนี้จะไปหาน้องพลอยนำกับอันนี้คือบรรยากาศอยู่มอชอเนาะแต่ว่ากับมีวิทยายลัยอื่นๆหลายหนะ แต่วบาอันนี้หันแมนอยู่มสออยู่อีกหนึ่งขนาเนาะทุกคนเนาะอีกหนึ่งขนาเลยว้าว,า,าวสาวๆเียนจบคือมีแต่ผูน้นำๆเนาะทุกคนเนาะเบึงเบงเบึง,บง,บง,บง นี่้นำงานเลยอุ้ยน้องหมาหนาค่ะผ่อน้นซนเนาะแล้วเพิ่นกระถ่ายรูบกันเนะทุกคนเนาะอันนี้มาเปิดครอบครัวเลยอันนี้ไปกดเด่นนี้ก็มาเปิดครอบครัวเลยเต้นนี่ เปลี่ยนตะแพงแหงนแล้วน้องพอยอยู่ใส่ล้วเนี่ยเออเห็นละเห็นน้องคลอยละตอนนี้เห็นแต่ทางหลังเนาะเย้ทุกคนน้องพอยกำลังหาเนาะอันนี้กับบรรยากาศน้องทุกคนเนาะเป็นาวแล้ว ย่านลูปขวเขานน่ karaoke, อันนี้มันมีแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ดอกมุงดอกไม้นะน้องโพยละไปโป i ยอ้ s s i n g โอ้ยสวยแทน ี่มหาเอออ่ะยินดีนำเดออ่าเฉลี่ยโอ้โหสีม่วงอีกเลยว่ะมักมักเลยว่ะเสามักสีม่วงพร้อมโอเคมาใครขพบแม่เคซื้อเข้ามาให้โอ้ขอบใจเย้โอเคขอบใจเอมูลคิมหาชิ้นองชิ้นอนึ่นดีเดอขอบใจ มันไ้แต่งหน้าสวยขอบใจเด้อบ๊ายบายเด้อขอน่าเจอกันอีกไ้น่าะงเดขอบใจเด้อขอบใจาจ้าจ้บ๊ายกินข้าวน้กันเด้อกันน้องออียน้องสาวนจบแล้วจบทุกคน เป็นอะไรได้ความหูซึกเฮียนจบความหูซึกเฮียนจบว่ะท <c oughs> ำอิดนะหู้สึกว่ามันโดดละบันนี้แปบ๊บหู้สึกว่าแป๊บเดียวได้บัดหอนมือหับเอ้าสี่ปีแล้วว่ะจบแบบอีรักอีเรือในที่สุดก็จบคิดว่าสิเฮียนต่อบ่หรือว่าเฮ็ดเวียกตอนนี้ว่ายังสิเฮ็ดเวียกก่อนไประยะหนึ่งแล้วจึงจึงคิดอีกเคันหนึ่งว่าแผนเฮียนต่อเขาสิเปีจริงๆแต่คันต่อก็อยากจะต่ออยู่นอกประเทศ จากเตี้องประเทศเดี๋ยรอรอรุ่นน้องสาวแล้วนะคอ่ขอให้น้องแบบประสบผลสำเร็จเนาะ้วกาดีใจน้ำจบแล้วสีปีฟังใจมาขอบใจเอ้ยมูปขอบใจที่มาหากันเด้อโอเคเนาะทุกคนทุกคนไว้พรให้น้องเด้ออยู่คอมเมนต์นะจ๊ะ ฝากไว้พรให้บัณฑิตใหม่นี่เด้อจบหลายคนเนาะทุกคนเนาะยู่ภาคอันนี้เป็นภาคยังก็สังคมเนาะเอ้ยภาคการท่องเที่ยวรงแฮมและการท่องเที่ยวนะทุกคนคือคนหลายแหงทุกคนเดี๋ยวจะให้เบอ่งฝากนี้ฝากนี้แห้งคนหลายแบบมกมงจริงเหรอเอ้ยสมวงเกิดวันเสาร์มกอ้ยน้องเกิดวันเสาร์นะทุกคนนะเกิดวันเสาร์อื แล่่อเนาะเฮากะสำร็จภารกิจกันนะทุกคนทั้งคู่บาแล้วกะทั้งน้องพอ้อยเนาะทุกคนเนาะนี่ก็คือบรรยากาศเนาะอยู่ในเขตอันนี้ก็จะเมนอยู่ในเขตมอโซแท้ๆเลยเลยนาะทุกคนเนาะคือมุกดาลนนนานี่ก็คิด ท,ทอดตอนตัวเองเฮียนซีนะทุกคนตอนตัวเองเฮียงตอนนั้นหันก็่จะเป็นประมาณนี้แหละแต่ว่ามือฮับแบป,ประกาศบอกเลยับยุคโควิดเนาะเซ็นอ่อนเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เห็นว่าโมงสวยแล้วแต่ว่าคนหันยังลังลากันมาลายคันเทียบใซส์สวงง่กนนี่จะลุดลงหลายเนาะทุกคนเนื่องจากว่า นักศึกษากา็หลุดลงแน่อย่างต่างๆแบบนี้เราทุกคนอันนี้ก็แมนภาพบรรยากาศในการฮับใบประกาศยูทีมอชอหรือว่ามหาวิทยาลัยแห่งชาติของสอปปลรราวนั่นเองเนาะทุกคนเนาะอันนี้มูดาเกบกำลังย่างกลับไปซีเนาะทุกคนอันนี้ก็มาปิดครอบครัวพ่อแม่ พ่อแม่ญาติพี่น้องเนาะต่างๆแบบนี้บางคนกับมีสู้มีแฟนเนาะบางคนกับมีครอบครัวสินะกับมาเฮียนอยู่แบบนี้กับมีเนาะทุกคนบางคนห็นใบประกาศใบเดียวแต่ว่าครอบครัวดีใจแบบว่าเป็นใบใบ,ใบแรกของครอบครัวแบบนี้กับมีมันมีหลายคนเนาะ บางคนกับใบที่สองที่สามอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะว่าอีกครั้งหนึ่งยูทีมหาวิทยาลัายแห่งซา์เดี๋ยวคลิปนี้น้องมุงกดาจะได้อำลาทุกคนไปก่อนเดอ้อใครที่ว่าเบิง้งฮอตตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครเป็นกำลังใจให้กับมุกดาสาวเสียงหวงเดียด้วทุกคนบายบายไว้เจอกันนะแต่บอกก่อนว่าสาวโมโซนมีตะผูเป็นตะแคงเนาะ Mm-hmm. <laughs>